คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะออมจะพาคุณผู้ชมมาชมอีกหนึ่งชนิดกีฬาค่ะซึ่งมีกลิ่นอายของศิลปะการต่อสู้นะคะเป็นการผสมผสานกันค่ะระหว่างการต่อสู้ของชาวโอกินาวะกับชาวจีนค่ะกีฬาชนิดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วจะเด็ดขนาดไหนตามออมมาเลยไปพูดคุยกับนักกีฬาเจ้าของกันดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงับ้างคะไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
สวัสดีคร บ
<laughs> หัวเราะแห้งๆเลย <laughs> อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากพี่หยกเลย
ชื่อยุทธนากัมพบุตรครับชื่อเล่นชื่อหยก
ค่ะต่อไปค่ะ
เดี๋ยวคนต่อไปก่อน
ชื่อณัฐพงษ์จตุรัสพุ่มราชชื่อเล่นชื่อบิ๊ก
บิ๊กนะคะ
ครับครับชื่อเพิ่มครับเพิ่มพูนปิ่นประชาครับ
โอเคค่ะพี่หยกเพิ่มแล้วก็บิ๊กนะคะแต่ละคนอายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
บิ๊ก
ผม20ครับ
20เป็นน้องหยกเอ้ยไม่ใช่น้องหยก22อายุเท่ากันนะคะบิ๊ก
22
ผม16ครับ
6นี่คือลบไปอีก อันนี้ลบไปเยอะไหมคะ
นิดนิดเดียวนิดเดียว
เอ้ยบอกความจริงมาดีกว่า
24
เดี๋ยวเบามาก
เขา 5 ปีแล้วครับอยู่ลาดกระบัง
ยี่สิบ 24 24
แก่มากนะ5
5 ปี
24
ปี
เขาให้โควต้า8 ปีอันนี้เอาไป5ก่อนละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ไหมคะ24ต้องเรียกว่าพี่หยกแล้วล่ะค่ะ
ใช่ น้องก็ได้ฮะ
อยากเป็นน้องด้วยนะแหมเห็นแต่งตัวกันมาพร้อมขนาดนี้นะคะก็จะเป็นกีฬาอะไรไปไม่ได้นอกจากมวย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่นวมมวยนี่
อันนี้คือกีฬา
มวย คาราเต้ครับ
คาราเต้โดนะคะแหมต้องบอกว่ากีฬาชนิดนี้นี่เคยได้ยินกันมาถือว่านานเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเทควันโดหรือว่าคาราเต้โดแล้ว3คนนี้เล่นกันมานานหรือยังคะ
ผมเพิ่งเข้ามาเล่นตอนปีหนึ่งครับ
เพิ่งเข้ามาเล่นตอนปีหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้อยู่
พี่หยกชวนมา ตอนนี้ปีสอง
ตอนนี้ปี2เล่นมาประมาณ1ปี
ครับ
ผมเล่นตอนม
พี่หยกคะ
.5 ม .5 ม .6 ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่
ปี5 ปี6 ปี7ปี 8
เจ็ดเจ็ดปี เจ็ดปี ที่นี่ปีเจ็ดปีไหมปีหกเจ็ดปีครับ7 ปีตอนนี้ 7 ปีละ
7 ปี 7 ปีแล้วนะคะที่เล่นมา กี่ปีคะ
ประมาณ2-3 ปี
ประมาณ 2-3 ปีใกล้ๆเคียงๆกัน2คนนี้นะคะก็ถือว่า
ฮะ
แก่สุด
อืม
ประสบการณ์เยอะสุด
ใช่ ใช่
อาวุโสผู้อาวุโส
ใช่ใช่แก่สุด
อาวุโสนะเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรียนยากไหม
เรียนยากไหมเรียนยากครับ
เรียนยาก
ถ้าไม่ยากจะ5 ปีเหรอ
<laughs> เรียนยาก
ใช่ไหมพี่หยกใช่ไหม
อุ้ย รู้สึกว่าจะมีการเผากันตลอดเวลานะคะจะไหม้แล้วนะดูจากสี
ไหนบอกว่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่นิดเท่าไหร่นะ
<laughs>
ค่ะแล้วอย่างนี้พี่หยกอยู่ทีมชาติด้วยหรือเปล่าคะ
อยู่ครับ
อยู่ทีมชาติด้วยอย่างนี้ในเรื่องของการติดทีมชาติล่ะคะติดมากี่ปีแล้ว
ก็ ติดตอนขึ้นปีหนึ่ง
ติดตอนขึ้นปีหนึ่งตอนนี้อยู่ปี 8
ปีหนึ่งปีห้าปีห้า
อ๋อปี
ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่มีตอนปีห้าเนี่ย
<laughs> 5 รับใช้ชาติมา5 ปีแล้ว
ปีห้านี่ไม่ได้ไป
ปี5ไม่ได้ไป
เพราะว่าเอ็นหัวเข่าฉีกตอนปีสี่ก็เลยพักไว้
อ๋อ ก็เลยพักไว้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ใช่
ค่ะตอนนี้ก็คือหายดีหรือยัง
ก็ดีขึ้นแล้วแต่ยังไม่หายสนิท
แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บอย่างอื่นไหมคะอย่างหัวใจอะไรเงี้ย
มี
<laughs>
มี
เยอะด้วย
ไม่ตอบเลย
อันนี้โคม่า
อันนี้โอ้ยอันนี้โคม่าด้วยต้องการคนรักษาไหมคะ <laughs> ขำเลยทีเดียวแล้วเราล่ะคะ
ครับ
คิดว่าเป้าหมายของเราแบบจะไปติดทีมชาติหรือว่าอะไรไหม
โอ้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นครับก็เล่นเพื่อไว้ป้องกันตัว
ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเอาไว้ป้องกันตัวใช่ไหมคะแล้วบิ๊กอะคะเป้าหมายของเราคือ
ฮะ
สำหรับการเล่นคาราเต้โด
ก็ ให้สุขภาพมันดี
ให้สุขภาพดี
เท่านั้น
ให้หุ่นเรามัน
ให้ผอมให้ผอม
ก็
firm
ได้แหละ
ให้ผอม
<laughs> มีแซวมีแซวนะคะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของทีมชาติที่บอกว่าติดทีมชาติอยู่เดี๋ยวจะมีการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยด้วย
อืมใช่ครับ
พี่หยกลงแข่งขันไหม
ลงครับลง
แล้วสองคนนี้ลงแข่งขันไหมคะ
ครับลง
ลง
ลงด้วยใช่ไหมคะเป็นนักกีฬาตัวแทนมหาวิทยาลัย
ฮะ
ใช่ครับ
ไปลงแข่งขันใช่ไหมแข่งที่สงขลา
ใช่หาดใหญ่
จะมีการคัดตัวกันเมื่อไหร่คะ
ไม่มีรอบคัดตัวก็คือไปถึงใช่ฮะไปถึงจริง
ไม่มีคัดตัวก็คือไปแข่งเลย เป้าหมายวางไว้คือ
ๆก็เหรียญทองตั้งเป้าไว้ก็เหรียญทองทุกคนนะฮะตอนนี้
เหรียญทองทุกคนเลยเนาะเหรียญทองเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เหรียญทองเหมือนกันใช่ไหมคะมันจะมีคาราเต้โดมันจะมีการรำไหมคะ
มีครับถ้ารำ
แล้วพี่หยกไปแข่งในประเภทการต่อสู้หรือว่าท่ารำ
ปกติอะถ้าเล่นทีมชาติจะเล่นต่อสู้แต่
ค่ะ
ถ้าในประเทศก็เล่นท่ารำด้วย
เล่นท่ารำด้วยก็คือแข่งสองอย่างเลยแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่เหรียญทอง
ใช่ฮะ ใช่
วันนี้อยากให้พี่หยกสอนเทคนิคอะไรสักนิดๆหน่อยๆให้ออมได้ไหมคะ เหมือนแบบไว้ป้องกันตัวอะไรเงี้ยเผื่อแบบเจอผู้ชายอยากจะไปทะเลาะด้วยอะไรเงี้ย
ได้ ไปป้องกันนะ ได้ได้ได้
ไม่ต้องต่อยหนูนะ
อันนี้ใช้แบบว่าไม่ได้สอนเป็นกีฬาแบบว่าเอาของจริงที่เขาใช้กัน
<laughs> ได้ได้ได้
เวลาจะต่อยกันจริงๆอ่ะเขาให้ไม่ได้ต่อยตรงนี้ถ้าต่อยจริงให้ต่อยตรงเนี้ย
โอ้โห
ปึ๊บ จริงๆเวลาผมเล่นคาราเต้เขาเวลาชกจริงๆเขาจะเอาแค่ตรงนี้เข้า
ค่ะ
อยู่อย่างเงี้ยเข้ามาปุ๊บมีเรื่องกันต่อยปึ้ง เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะเจ็บกว่าต่อยหน้าถ้ามีเรื่องกันจริง
โอ้โห
ๆแล้วถ้ามีเรื่องกันจริงๆถ้าจะบีบคอกันเขาก็ห้ามบีบอย่างนี้เขาให้จับแล้วกดเข้าไปอย่างนี้
ว้า
มันจะรู้สึกเจ็บกว่าอันเนี้ย
นี่คือเทคนิคใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือแบบว่า ไม่ได้สอนในคลาสนะก็แบบว่าอาจารย์เขาจะสอนนอกคลาสให้
มาแล้วสอน
แบบนั่งคุยกันอะไรเงี้ยเขาจะสอนแบบว่าป้องกันตัวจริงๆทำยังไงอะไรเงี้ย
ให้ชกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
<laughs> เริ่มเสียวเริ่มเสียว
ตรงนี้ก็ได้ นี
อายา
่
โชว์เข้ามาที่ใจเราเลยดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> สักทีดิ
หลายห้องแล้วเนี่ยหลายห้องแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคอนโดเลยนะเนี่ย
รู้สึกว่าน่ากลัวจังเลยอะคนเนี้ย นี่ก็มันเป็นเคสเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเขาต่อยเรามาถ้าสมมติเราไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาสวนหน้ากลับมาเราจะทำยังไงคะ
อืมใช่ครับ เราก็ปัดสิครับ คือแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆมือไม้มันจะไปเองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาแล้วก็ปัดปัดปัด
ต้องลองเล่นว่างั้นเถอะ
ใช
ต้องลอง่เล่นไปเรื่อยๆมันถึงจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคุณผู้ชมคะก็ต้องลองดูมาคุณผู้ชมแต่คราวนี้เราจะมาลองซ้อมจริงๆกันดูดีกว่าเดี๋ยวจะดูซิว่าออมจะซ้อมผู้ชายหรือผู้ชายจะซ้อมออม
อืม ใช่ครับ
มา
มันจะมีอยู่หลายอย่างเวลาเตะเวลาคนเตะไม่เป็นเขาจะชอบเตะเฉยๆกันอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่มีการเอาตรงเนี้ยก้มไปโดน
อ่า
เท้าที่เราเตะขึ้นมาเราเลยต้องคว่ำสะโพกแล้วก็เตะเข้าไปตรงนี้
อย่างนี้แล้วก็เตะ
ตัวไม่ต้องงอตัวไม่ต้องงอ โอเคก็คือเตะเตะได้เลยเตะได้เตะได้
อย่างนี้
อ่า
แล้วถ้าสมมติว่าที่เราเห็นแบบที่เขากระโดดเตะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนั้นส่วนมากจะเป็นของเทควันโดมากกว่า
เขามี อ๋อจะเป็นของเทควันโดใช่ไหม
ของคาราเต้จะไม่ค่อยมีท่าเยอะเท่าไหร่ จะไม่ค่อยเน้นสวยงามเท่าไหร่
อืม ไม่สวยงาม
ส่วนมากจะเน้นแบบว่าเอาไปใช้มากกว่า อืม
พี่พระใจให้หนูลองเตะกันดูไหมคะ
เตะเตะได้เตะเตะได้นะ
พี่พระใจให้หนูลองเตะไหม
ตรงนี้เลยนี่ต้องเปิด เตะเตะได้
อุ้ย เอาเป้าไหม เอาเป้าไหม เออเอาเป้ามาดูดูดีดูดีอะไรอย่างงี้ให้จับให้
<laughs>
มุกไฮโซมากเลยอ่ะ เออเนี่ยเออ
เออ
แตะไปเรื่อยๆแตะไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้ว ก็จะประมาณนี้เวลาของคาราเต้
โอเค
อืมครับ
ค่ะ
เวลาของคาราเต้อะมันจะไม่มีแบบว่าไม่เหมือนมันจะเป็นสัตว์ที่แบบไม่มีหมัดเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งยังไม่มีเพราะว่า เวลาเมื่อก่อนของคาราเต้มันมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมเวลาเขาสอนกันเหมือนเขาจะเป็นสอนทหารมั้งคือแบบว่าเขาจะใช้
อืม
ความไวอ่ะเหมือนทีเดียวตายอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยแบบหมัดอย่างนี้ไม่มีจะมีแต่หมัดตรงเพราะว่าหมัดตรงมันระยะใกล้สุดแบบ
อืม
จะมีแต่อย่างเงี้ยแบบตบไปปั้งใช่ไหมปึ้ง ตรงๆชกท้องก็จะตรงๆปึ้งปึ๊บปึ้ง
แหม
อ่าต้องบิดเอวแบบปึ้งออกไปเงี้ยฮะไม่มีการใช้ไหล่
เริ่มเสียว ก็คือไม่ใช้ไหล่ก็คือไป
ใช่แรงทุกอย่างจะออกจากหน้าท้องฮะ
ตรงๆอย่างนี้เลย และคิดว่าการพัฒนากีฬาคาราเต้โดในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นจากสมัยก่อนเยอะครับเพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคาราเต้เมื่อก่อนจะแบบว่าคาราเต้
เราต่อ
เหมือนของไทยคาราเต้จะมาก่อนเทควันโดด้วยซ้ำไปแต่ว่า
อืม
คาราเต้จะไม่ค่อยมีใครรู้จักเลย ตอนนี้ก็แบบเริ่มมีการพัฒนากระจายกระจายไปหลายจังหวัดนะฮะ
อืม ค่ะอืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเราแค่ไปอบรมเขาไปอะไรเขาแล้วให้เขาสอนกันเองเงี้ยเขาก็ได้แค่นิดเดียวฮะไม่ได้ลึกๆไม่ได้คำว่าคาราเต้จริงๆอะได้แค่ธรรมดาธรรมดาไป
อืม อืมใช่ก็จะได้แค่พื้นๆไปใช่ไหมคะ
เหมือนอันนี้ก็จะเยอะไปแต่ไม่มีคุณภาพอยากให้มันเยอะแล้วมันมีคุณภาพด้วยครับ
อ่า อ่าก็อยากให้เยอะแต่ว่าก็เข้มข้นไปด้วยคุณภาพว่างั้นเถอะ
อืมใช่ฮะ
และกีฬาคาราเต้มันน่ากลัวไหมคะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นเทควันโดอาจจะแค่เตะต่อยแต่พอดีเห็นคาราเต้ในความรู้สึกมันจะมีแบบการฟันอิดการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันโหดหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ความจริงถ้าเล่นคาราเต้จริงๆมันไม่ค่อยมีฟันอิดไม่ค่อยมีโชว์
ถ้าใครที่อยากเรียน ไม่มีอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ไม่มีสอนครับแต่ว่าพูดถึงแบบว่าเป็นการโชว์แบบว่าโชว์ความแข็งแรงแล้วก็มีบ้าง
อืม อืมจะเป็นการโชว์ซะมากกว่า
ใช่ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดคาราเต้
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
มันน่าสนใจนะมันเป็นกีฬาที่น่าสนใจ
มันน่ากลัวมากกว่าที่คิด
หมายถึงว่าที่หรือว่าอะไรอะ
<laughs> คาราเต้คาราเต้
คาราเต้ที่น่าสนใจนะคะ สามคนนี้ถามนิดนึงเรื่องเรียนคณะเดียวกันหรือเปล่า
ของผมเรียนวิศวะฮะ
วิศวะ
วิศวะครับ
วิศวะ สถาปัตย์ มีแต่ผู้ชายเรียนหรือเปล่าคะ
มีผู้หญิงก็มีฮะ
มีผู้หญิงเรียนด้วยเหรอ
มี
แต่ไม่มา
อืมแต่ฮะ
<laughs> ติดเรียน
อ๋อนึกว่าไม่มานึกว่าแบบมาสมัครไว้แต่แบบไม่มา
ติดเรียนเลยมาไม่ได้ เพราะมาครับมาซ้อมด้วยกันที่เป็นทีมชาติก็มีอยู่ด้วยกัน
ซ้อม ก็มีมาซ้อม มีทีมชาติมาซ้อมด้วยใช่ไหมคะ
เป็นผู้หญิงอยู่ที่นี่ก็มี
อืมมีน่ารักน่ารักไหมคะ ตอบเบาๆว่ามี
<laughs> มีก็มีแบบ
<laughs> ก็มีใช่ไหมคะคิดว่าเสน่ห์อะไรของคาราเต้โดที่มันดึงดูดให้เรามาเล่นอะไรอย่างงี้คะ
อืมใช่ ของผมคิดว่ามันเอาไปใช้ได้จริงอ่ะ
มันเอาไปใช้ได้จริงอืม
มันสามารถแบบว่า สมมติถ้าเราไปมีเรื่องจริงๆเราจะรู้ว่าเออเขา เราจะเห็นเหมือนเขาเป็นภาพ slow มาให้เรา
โอ้โห
ถ้าไปมีเรื่องจริง
เหมือนแบบเขาต่อยมาปุ๊บเราแบบอ้อ
เอ้ย
อะไรอย่างนี้เลย
เหมือนเวลาเราซ้อมมันอยู่อย่างเงี้ยฮะเขาชกมาเราก็อยู่อย่างเงี้ยยืนกันปึบปึบปัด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 อะไรเงี้ยจะ
ค่ะ อุ้ยมันเป็นเหมือนในหนังเลยปะคะ
ประมาณนั้นฮะ
อารมณ์งั้นเลยนะ
ก็คือแบบว่าถ้าซ้อมไปถ้าชกชกชกไป ถ้าต่อยโดน ก็แสดงว่าคนที่โดนต่อย
ก็เจ็บ
เจ็บแล้วก็จะโดนด่าว่าโง่โง่ทำไมไม่ปัดก็ปัดสิเออปัดไม่ได้เองก็
<laughs> อ่า ค่ะ
โดนด่าไป
เห็นบอกว่าจริงๆคาราเต้มันเป็นเหมือนการปัดการป้องกันตัวมากกว่าที่จะเป็นการสวนกลับหรือต่อสู้
ส่วนมากเขาจะสอนให้ป้องกันตัวมากกว่า
มันใช่ไหมคะ จะสอนให้ป้องกันมากกว่า
อืมใช่ครับ
แล้วเราล่ะคะคิดว่าเสน่ห์ของคาราเต้มันอยู่ตรงไหน
ผู้หญิง
ตอนแรก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของผู้หญิง
<laughs>
แหม
น่าใช่เลย
ส่งอะไรมาเนี่ยโดนเข้าทางพอดีเลย
ก็นั่นแหละตอนแรกก็ตาม
ก็
มีสาวๆอยู่
อ๋อ ขอบคุณนะคะเพิ่ม <laughs> โอเค
ไม่ใช่ก็อยากเล่นมาตั้งนานแล้วครับแต่
ก็อยากเล่น
เฮ้ย
ว่าไม่มีโอกาสเล่น
อ๋อยังไม่มีโอกาสเล่นพอดีเห็นสาวในคณะมาเล่นพอดีเลยตามมา
ตั้งแต่ <laughs> เดินตามเขามาก็เอาเข้ามาเจอคาราเต้
เฮ้ยเอาจริงด้วยอ่ะ เอาจริงด้วยอ่ะ แลดูจะเรื่องจริงนะคุณผู้ชม
ครับจริงๆครับพี่หยกพามาครับ
เอาพี่หยกพามาแล้วของบิ๊กอะคะ เสน่ห์ของคาราเต้
เสนอ เวลาเห็นมันอาจจะดูโหดพอลองเล่น
ค่ะ
มันติดใจซะงั้น
มันติดใจซะงั้นโอ้โหมันต้องลองดูแล้วมันถึงจะติดใจ
ซาดิสไงเป็นพวกซาดิส
<laughs> แล้วคาราเต้อย่างนี้ผู้หญิงจะมีแบบการต่อสู้แบบรุนแรงเหมือนผู้ชายไหมคะ
ความจริงตอนซ้อมก็เหมือนกันฮะผู้หญิงผู้ชายเด็กกับผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน คือจับคู่มาเตะกันเลยไหมคะ
ใช่
ก็มีใช่ไหมคะเพราะว่าตอนเรียนก็เคยมีแบบเอาผู้หญิงจับคู่กับผู้ชายแต่ว่าเราก็คือจะเผาๆ
ก็มี ใช่
หรือว่า
บางคนบางคนก็เล่นเล่นเล่นเต็มได้เพราะว่าถ้า
หรือก็ไม่เผาเลย
มันเราก็ มันก็ไม่แรงเท่ากับเล่นผู้ชายฮะก็มา
ก็คือพอเห็นผู้หญิงปุ๊บเฮ้ยผู้หญิงเอ้ยซัดเลยอะไรอย่างนี้
อ่า ผู้ชายทำเขาไม่ได้ <laughs> ไม่ก็ต้องแบบว่าเหมือนก็เล่นแรงระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นเบาๆไปเหมือนน้องมันก็ไม่รู้จริงอ่ะผู้หญิงเขาก็ไม่รู้จริงว่าเออ
<laughs> มันจะ ค่ะ
เล่นไปให้มันเจ็บจริงเขาจะได้ป้องกันได้ไม่ได้ตั้งใจแบบไปทำร้ายเขาตั้งใจแบบว่าเออเตะไปโดนปุ๊บถ้าเขาปัดไม่ได้
อืม อืม
เขาก็เจ็บต้องเตะจนกว่าเขาจะปัดได้ <laughs> ไม่ใช่
อืม <laughs> เป็นความหวังดีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องรู้แบบว่าน้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนเราก็พยายามแบบว่าเออตรงนี้นะ
อันนี้ <laughs> อ่าค่ะ
ต้องปัดให้ได้ถ้าปัดไม่ได้ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆ
อืม อ่า อืมประมาณนี้
แต่ว่าก็จะไม่ได้แรงแบบว่าเตะจนแบบนั่งมาเอียงไม่มีอะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันจะเวลาเล่นคาราเต้เขาจะสอนให้รู้เลยแบบว่าโดนตรงนี้แบบ snap ปุ๊บถึงตรงเนี้ยจะ snap กลับมาได้
แค่เบาๆพออะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ถึงกับแรงมาก
speed กับแรงที่ออกไปอะเต็มที่แต่ถึงตรงเนี้ยเราต้องรู้ว่าถึงแล้วเราก็ต้อง snap กลับ
ค่ะจะแรง มันระยะต้องกะระยะให้ถูกว่างั้นใช่ไหมคะอืมก็เป็นเรื่องของระยะนะผู้หญิงนี่ก็เตะต่อกันจริงๆเหมือนกันเนาะอุ๊ยน่ากลัวแต่ก็น่าสนใจนะแล้วพูดถึงพี่หยกติดทีมชาติอย่างนี้มันจะมีผลอะไรกับการเรียนไหมคะ
อืมใช่ครับ ใช่ มันก็มีผลนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามันแบ่งเวลามันไม่ได้ตรงกันฮะเวลาซ้อมก็ตอนเช้าซ้อมเสร็จค่อยมาเรียน
อืมค่ะ
เรียนเสร็จก็5 โมงก็ไปซ้อม
อืม อันนี้คือแผนที่วางไว้แต่ไม่ได้ทำ
ก็จะมี <laughs> ทำแต่ทำไม่ครบไง
<laughs> ทำโอเค
ก็เลย <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนี้ถ้าทำตามแผนนี้ก็คือจบไปแล้ว
อ่าในวันนี้
แต่ว่าจะมีผลอีกนิดหนึ่งตอนที่แบบว่าตอนเราไปแข่งเนี่ยมันต้องไปนานไปเป็นอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
บางทีต้องไปเก็บตัวที่นู่นที่นี่ก็ไปเป็นเดือนเนี่ยเราก็จะไม่ได้อยู่ที่เรียนเลย
ค่ะ เอาเราทำไงคะคือให้เพื่อนตามงานให้หรือว่าเราต้องมาตามเอง
เราต้องมาตามเอง แล้วก็ให้เพื่อน
เราต้องมาตามเอง
ไม่มีเพื่อน
ช่วย
ไม่เพื่อนไม่อ๋อ
<laughs>
ว่าแล้วเชียว
มี
<laughs>
แต่น้อย
มีแต่น้อยงั้นก็คงเหนื่อยเนาะเพราะว่าบางทีแบบเห็นไปแข่งลีกอะไรเงี้ยบางทีแข่งทัวร์นาเมนต์นู่นนี่นั่นแล้วแบบมันต้องไปครึ่งเดือนงี้บางทีไปต่างประเทศใช่ไหมคะเราก็ต้องมาตามเอง
<laughs> มันก็เหนื่อย อืมครับ ใช่ ใช่
โอ้โห
ก็ต้องเข้าไปคุยกับอาจารย์ครับ
แล้วคณะวิศวะด้วย
ใช่
สาขาอะไรคะ
วิศวะคอมนะ
วิศวะคอมอื้อหือตายเหน็ดเหนื่อยเนาะ ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะคะยังเหลือเวลาอีก3 ปี
<laughs>
โอ้ คุณผู้ชมค่ะหนูโดนตบค่ะผู้ชายนี่ช่างโหดร้ายจริงๆเอาว่านะเราปิดคลาสเรียนคาราเต้โดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะไม่ไหวแล้วค่ะช่างใจร้ายจริงๆผู้ชายสมัยนี้ <laughs> งั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หยงมากๆค่ะ
ครับเข้าครับ
<laughs> ไปแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ